สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมขวัญลี่ครับก็จะมากิน อันนี้ครับก็ไม่ต้องพูดมากครับก็มากินอยู่แล้วครับเพราะว่าเห็นเขากินกันครับ กินแล้วดังครับแต่ผมดังเหมือนเขาบ้าง ก็เลยจะมาลองกินครับคือนี่ครับปลาหมึกครับ ได้มา โลละ100ก็แบบผมก็เป็นแบบ ยูทูบเบอร์หน้าใหม่นะครับยังไงก็อย่าลืมติดตามผมนะครับ ก็ ผมต้องหา character ตัวเองด้วยนะครับทุกคนผมเห็นแบบ ในคลิปอื่นเขาทำไหม ทำแบบเขาต้องมี character ใช่ปะผมก็หาอยู่ว่าผมต้องเอา character แบบไหนครับผมก็เลยคิด แบบนี้ครับ character ผมคือมาดูกันครับว่าจะเป็นยังไง ไปครับ นี่ครับ ผมต้องทาลิปก่อนกินถ้าไม่ทามันจะกินไม่อร่อยนะทุกคน ยังไงครับผมตกใครก็ขอโทษนะครับพอดีผมลูกเราคนลาวนะครับผมไม่ได้ ใช้ภาษากลางไม่ค่อยถนัดครับ มาทาก่อนครับ นี่ครับทุกคน แดงป่ะวะ แดงป่ะ ก็แค่นี้ครับทุกคน ไม่ต้องพูดมากครับทานแล้วก็กินครับ ขออนุญาตดื่มน้ำแป๊บหนึ่งครับ เสียด โอ้กูว่าอิ่มแล้วแหละไอ้สัตว์ไม่ต้องกินแล้ว พูดเลยครับ นี่ครับน้ำจิ้มสูตรเด็ดครับก็ลองทำดูครับ มือใหม่ครับก็ลองมาเราจะมาเทนะครับ5 4 3 2 1อุ้ยเฮียซ้ำ เอาไหมครับ5 4 3 2 1 0เทลงไปแล้วครับวาด เป็นไหนเป็นไหน เป็นไหนล่ะท่านเป็นไหนล่ะท่าน ครับอีกแก้วหนึ่งครับ กันลงไป อู้ยเฮียซะหน่อย อู้ว้าวว้าวว้าว ลองจะตั้งอะไรตัววะ นี่ทุกคนไม่ต้องพูดมากครับ สัตว์ นี่ครับปลาหมึก โลละ100ผมยังไม่มีทุนครับต้องกินแบบนี้ก่อนครับ ขนาดคำแรกครับทุกคน โคตรเผ็ดเลยครับทุกคน ไม่รู้มันกินหมดเปล่านะ เนี่ยโอ้โหตอนเบ้อเร่อเลย เนี่ยจิ้มหน่อย กินยากมากครับคุณผู้ชม ผักกลับเลยครับ กินผักเยอะครับ เขาว่ามีประโยชน์ ไม่ใช่หรอก เห็นเขากินกันครับ อร่อยมากครับคุณผู้ชม มีเรื่องจะพูดให้ฟังครับ คือ ผมอ่ะ ชมฟุตบอลมันมาบ้านผมมันจะจัดฟุตบอล วันนี้ ก็เลยส่งฟุตบอล ส่งอยู่3รุ่นพี่น้อง ส่งรุ่น18 ปี 16 กับ 13 ปี พี่น้องเอ้ย ข่อยเห็นข่อยอยากสิพาก แต่ว่าทีมข่อยโหดว่าตกรอบเบิดจุดทีม ไม่นานนะครับทุกคน รู้สึกเสียใจเลยครับ ครับ ผมไม่รู้จะพูดอะไรครับทุกคนผมมือใหม่อยู่เลย กินอย่างนะครับตอนนี้กินอย่างเดียว ผมกินไม่หมดแน่ๆเลยทุกคนดูสิ อีกอะเหมาะขนาด ไม่ใช่ครับไม่ใช่อันนี้ไม่เล่นนะครับ อันนี้ของคนอื่นนะครับอันนี้ของคนอื่นเราจะให้ตากล้องชิมนะครับ ตากล้องครับ ชิมครับตากล้องครับ นะครับ เป็นไงบ้างครับตากล้องครับ สุดยอดครับตากล้องมาครับ โอ้โหสับไปเลยครับ ผมไม่ได้ทำเลยครับผมให้น้องทำให้ ผมทำกับข้าวไม่เป็น แบบโคตรแซ่บอ่ะ เหนียวมากครับ เคี้ยวไม่ขาดเลย จิ้มหน่อยจิ้มหน่อย ทุกคนผมว่าอิ่มมากดูสิ ตอนยังไม่เลิกเลย ครับท่านผู้ชม ไปเมื่อคาคอ โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ สมกับหิวเลยแต่ว่าผมกินไม่ค่อยได้เยอะไงแต่ผมก็อยากกินเยอะไง ดูดิทุกคนเหลือตั้งเยอะเลย เดี๋ยวดูก่อนครับปากก่อน เติมครับเติมก่อนเติมก่อนต้องเติม เติมก่อนครับ นี่ครับ เติมเสร็จ กินต่อครับ จวดพี่น้องจวด อิ่มแล้วทุกคน ไม่หมดแล้วเก็บไปกินพรุ่งนี้มั้ง ไม่ไหวแล้ว ไม่กี่นาทีละ10 นาทีละ ผมเห็นเขากินกันนะครับ ผมก็กินแล้วแบบ เขากินเป็นแต่แซ่บนะครับทุกคน ผมก็เลยอยากทำบ้างอ่ะ แต่ต้องนับถือเขามากๆครับเขากินได้โคตรเยอะดูสิขนาดของผมเข้านี้ผมยังกินไม่หมดเลย ไม่ไหวแล้วคุณผู้ชม เก็บไว้กินพรุ่งนี้ดีกว่า โห ต้องถือว่าที่เขาทำลง YouTube อะ ที่เขากินเยอะๆอะ สุดยอดเลยท่านผู้ชม ขนาดผมยังกินไม่ได้เลย โอ้ยครับ สำหรับคลิปนี้ ไม่หมดครับ เพิ่งทำเป็น ผมเพิ่งหัดทำครับ เป็นคลิปแรกนะครับผมอยากทำ ว่ามันจะ เป็นยังไงครับเห็นเขาทำกันหลายๆช่องทำแบบ ผมก็อยากลองบ้างครับยังไงก็ช่วย สนับสนุนผมนะครับ โดยการกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำต่อไปหรือถ้าอยากให้ทำอะไรบอกผมได้นะครับผมทำให้ได้ทุกอย่าง บ๊ายบาย